You will miss me?
หืม
You will miss me?
Me?
Me.
Me, yes.
You will miss กามิน?
อ่า
Eh?
Yeah.
You will miss กามิน?
อืม
예전에는 막 보고 싶다, 안아줘, 막 엄청 엄청 표현하고.
เข้าใจ
I like.
Same, same, same before.
โอ้โห
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจ
Yes, I understand. เหมือน กัน same before อะไร
Good, good.
same every day อะ
จริง
จริง
เล่นเอาแฟนๆที่ติดตามคู่นี้ คู่รักสุดฟินหนุ่มแน็กชาลี และแฟนสาวจีกามิน อดยิ้มตามกับความน่ารักของพวกเขาไม่ได้เลยจริงๆค่ะ กับไลฟ์ล่าสุดของแน็กชาลีและกามิน ซึ่งในไลฟ์นี้ก็มีการเปิดตัวลูกรักคนใหม่ค่ะ น้องเป็ดน้อยที่เพิ่งฟักออกมาจากไข่ แถมงานนี้ชาลียังทำเอากามินตกใจ เมื่อชาลีพูดกลางไลฟ์ว่ากามินมี new baby แล้วค่ะ
นี่กามิน have new baby duck
ตกใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยระวังระวัง please กามิน
ไม่ไม่ไม่
have baby.
duck duck
โอเคโอเค
duck before chicken ตาย
อ๋อ อ๋อ
today duck ตาย
ทุกคนอ๋อ
ได้ไหม duck อะ duck อะ ใจ
Yeah. Have baby. กามิน have baby. You say กามิน have baby. Have new baby duck. Have baby. I have baby. Point have baby. When have baby? กามิน when have baby ทุกคน โอ้โอ้
เพิ่งออกจากไข่เลย <laughs> อ่า เดี๋ยวโอ้ย
อันนี้ตก
เนี่ย
ตกตก 드라이기 드라 이 기
ตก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 
드라이기 드라이기 저기. Don't eat, don't eat, don't eat. <laughs> น่ารักจริงๆ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ